คุณผู้ชมครับกลับมาอยู่ต่อกับวันบันเทิงฮะคิวเดียครับแน่นอนฮะแขกรับเชิญของเราวันนี้โอ้บอกเลยครับว่าเป็นศิลปินหนุ่มครับที่ทุกคนต่างยกให้เขาเนี่ยเป็น
ค่ะ
God of Dance ครับผมสุดยอดนักเต้นเท้าไฟพี่วิทย์
ค่ะ
พชรพลนั่นเอง
ใช่ค่ะคุณอยากเต้นใช่ไหม ซึ่งในเดือนหน้านะคะ พี่วิทย์เนี่ยเขากำลังจะมีคอนเสิร์ตแบบเต็มรูปแบบครั้งใหม่ที่มีชื่อว่า ดิ้น on the Floor ปี 2 ด้วย แล้วก็วันนี้ค่ะ พี่วิทย์เขามีโชว์เรียกน้ำจิ้ม เรียกว่าเป็นน้ำย่อยเล็ก ๆ น้อย ๆ มาโชว์ให้เราชมกันก่อน ถ้าพร้อมแล้วไปแดนซ์กับเขาเลยกับ ดิ้น on the Floor
Din, din, din on the floor. Din, din, din on the floor. Din, din, din on the floor. Din, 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 din on the floor. Hey, come on. On the floor. On the floor. On the floor. Yeah, let's dance. On the floor. ค่ำคืนที่แสนยาวนานที่ผ่านเข้ามา ราตรีนี้ยังคงหยุดไม่ไหว Yeah เดินเจอใครต่อใครที่มีผู้คนตั้งมากมาย ยังคงเดินตามหาเธออยู่นะ baby Need a bit move, need a bit dance. ปล่อยหัวใจให้ไหลไปกับเสียงเพลง Come on. Need a bit slide, need a bit slow. ให้เดินไปตามจังหวะ on the floor baby. On the floor. On the floor. On the floor. Let's dance, just dance. On the floor. ค่ำคืนนี้มีแค่เธอ เป็นคนที่รู้ใจ ทำไงดีก็มันหยุดไม่ไหว Yeah อยากให้เธอเข้ามาขยับเข้ามาอยู่ใกล้ๆราตรีนี้ยังอีกยาวนาน baby. Need a bit move, need a bit dance. คือแต่ปล่อยหัวใจให้ไหลไปกับเสียงเพลง Come on. Need a bit slide, need a bit slow. ให้เดินไปตามจังหวะ on the floor Baby. Come on. Just dance. Let's dance. Yeah, come on. Let's dance. Just dance. Woo! Hey. Now break it down. Can I touch your body? Let's dance on the floor. Do you love me, baby? Let's dance on the floor. Hey, move a bit, move. Come on. A bit dance. แค่แต่ปล่อยหัวใจให้ไหลไปกับเสียงเพลง Yeah, yeah. Hey, a bit slow. แค่เดินไปตามจังหวะ on the floor, baby. ซ้ายก่อน ไป ซ้าย ขวา Let's dance. Come on. Ha. Yeah. One more time, yo. Come on. แค่จะดิ้น on the floor, baby. Yeah, very good. Come on. Are you ready? Huh, huh. I got to move. You got to move on the floor, baby. I got to move. You got to move on.
อัปเดตพี่วิทย์ พชรพลสวัสดีคร
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณ คุณครูคุณครูคุณครู
ขอบคุณนะคะคุณครู
คุณครูสวัสดีคร
ขอบัคุณนะคะ
บ
ครูเอ็กซ์และครูปุ้มครับ
สุดยอด
ครับผมสวัสดีนะครับ
โอเค สวัสดีนะคะ
ยืนผิดตำแหน่งไหมครับพี่
คุณนะคะไปอยู่นู้น
อ๋อ
โอเคโอเค
ผมก็ว่าจะสัมภาษณ์เลยผมโอ้โห
โอ้โหสุดยอดไม่เสียชื่อเจ้าพ่อแดนซ์ของเมืองไทยจริง ๆ
โอ้โห
พี่แป๊บนึงนะ นี่มีล้ออะไรอยู่ใต้รองเท้าป่ะคะ
ใช่มันผิวมากแบบ
จริงๆคู่นี้สั่งทำพิเศษ
ฮึบ ฮึบ
ทำไมมีล้ออยู่ข้างล่าง
เอาไม่มีครับ
อ๋อ
ไม่มีโอ้
เต้นเหมือนแบบมันขยับได้อะ
งงเลยงง แบบ
มันเป็นชีวิตเป็นชีวิตเป็นชีวิต
มาแล้วปั๊บ
พี่วิทย์อันเนี้ยพี่สอนมาสักหนึ่งท่าได้ไหม
step หนึ่ง
มา
ที่แบบเมื่อสักครู่เขาเรียกว่าสไตล์การเต้นแบบไหน
step หนึ่ง
จริงๆ นี่เป็นฮิปฮอปโอ s คูล
ครับ
ฮิปฮอปโอสกู
เป็นแนวเก่า
ครับ
อ๋อแนวอ้าวเหมาะกับคิวอ่ะ
ยุคเก่า
ครับผม
มา
<laughs> คิวใจเย็นใจเย็น
อะไรวะ
มา
จริงๆการเต้นที่แบบว่าง่ายสุดแล้วก็ดูดีสุดคือก้าวชิด
ครับ
ค่ะ
แต่ก้าวชิดไงให้ดูดีก็คือก้าวซ้ายขวา
มันต้องมีย่อๆนิดนึงเหรอพี่
ใช่ต้องมี bounce มี bounce
อ๋อ bounce
นะถูกต้องนั่นไงเห็นไหมในกล้องสวยมาก
เฮ้ย ฮะ เฮ้ เฮ้ย ชะชะชะ
ในชีวิตจากที่ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนก็ได้
หมุน
step เนี้ยมาแหละครับผมที่หาเอาไว้หากิน
เฮ้ยเฮ้ยเออคือคุณถ้าเราก้าวชิดอย่างเดียวสไตล์เรามันจะดูไม่เท่แบบนี้ไง
เออ เออโหเดี๋ยวผมชอบอันนี้มากเลยที่พี่แบบอะไรไม่รู้อะแล้วก็แบบ
อ๋อ
ยกนี่ยก
เจมส์บราวน์
สะบัดข้อเท้าอย่างนี้เหรอ
เหมือนเจมส์บราวน์เจมส์บราวน์เจมส์บราวน์
แบบให้ชับปั๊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 บ
อะยังไงยังไง
เจมส์ปั๊บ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 
นี่ปั๊บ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 
เออปั๊บปั๊บปั๊บ
ปั๊บ
ถูกต้อง
ปั๊บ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 
ปั๊บปั๊บ
เฮ้ยเสือ
เออแบบสุดยอดปั๊บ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 โอ้โห
ไม่เสียชื่อ นั่นแหละ
สุดยอดอ่ะ
สุดยอด
ไม่ธรรมดาเนี่ย
เออเออเออครูวิทย์ครูวิทย์
เออ โหแล้วเสียงไม่มีตกเลยนะเต้นขนาดนี้อ่ะ
ขอบคุณครับ
ใช่ค่ะ
ร้องยังแบบสุดยอดเหมือนเดิม
แต่ข้างในนี่เหนื่อย
ไม่หรอก
เราต้องเก็บอาการ
เก็บอาการแต่ทีนี้มาพูด
เออ
ครับ
ถึงงานนี้กันดีกว่าค่ะพี่ดิ้น
จ้ะ
ออน เดอะ ฟลอร์ปี 2 อันนี้ที่มา
ครับผม ปี 2
อืม
ที่ไปคือยังไงคะพี่
จริงๆการจัดปีแรกคือปีที่แล้วแต่
ค่ะ
ครับ
ไม่มีคำว่าปีหนึ่ง
อืม
นี่พอมันจัดปีที่2ปุ๊บเนี่ยก็เลยมีความรู้สึกว่า
อ๋อ
น่าใช้ชื่อเดิม ดิ้น on the Floor แล้วก็วงเล็บปี2เหมือนซีซั่น
ครับ เออเออ
อืม
ใจเราอยากทำให้ทุกปี
ค่ะ
เหมือนเป็นซีรีส์
ได
อะไรทำนอ้งนั้นทำนองนั้น
มี ปีสี่เออรับ
เออ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ปริญญาไปเลย
อะฮะ <laughs> จบเลยเหรอ
อะไรอย่างนี้
เออ
ไอ้คำว่าดิ้น
เออ
on the floor เนี่ยมันมาจาก dance on the floor
ค่ะ
แล้วพี่เป็นคนชอบอะไรที่มันแบบเป็นฟอนต์ไทยแล้วก็เป็นคำไทยก็เลยคำว่า dance อะมันคือถ้าไปเต้น on the floor มันก็ดู
อืม
ยังไม่เชยไงต้องใช้ดิ้น
ใช่
on the floor มันจะดูแบบดิ้น
อ
เออื
ม
ดิ้นดิ้นกัน
มันดูดิ้นอ่ะมันดู
มีความโอ s คูลนิดนึง
ไม่รู้ใช
เออมัน่ดู
ใช่ครับ
เออเออเหมาะเหมาะ
ดิ้น เออแต่พี่วิทย์เป็นคนที่แบบมี passion อยู่แล้วในเรื่องของการเต้นแล้วก็เป็นคนที่เรียกได้ว่าเป็น
ครับ
ชัดเจน
เออเป็นไอดอลให้กับคนที่ชอบเต้นหลายๆคนเลยอ่ะ
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ใช่
นี่เรื่องจริงนะผมรู้สึกได้
มากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใช่ค่ะพี่วิทย์ในเห็นบอกว่าในเขาเรียกว่าเป็นคอนเสิร์ตไหมครั้งนี้
จ้ะ เป็นคอนเสิร์ตจริงๆเป็นคอนเสิร์ตการกุศลด้วย charity คือรายได้หักค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยเราจะนำไปบริจาคให้สถานสงเคราะห์เด็กอ่อนปากเกร็ด
อืม ครับ
อ
โอ้ดีมาก
เพราะว่าพี่
ืม
เลย
เป็นคนปากเกร็ดไงแล้วก็ตอนเด็กก็ไปที่นั่นประจำแล้วก็เห็น
ครับ
ค่ะ
ว่าเด็กๆลำบาก
ครับ
ก็เลยว่าวันหนึ่งถ้าเราพอมีแล้วเนี่ยเราสามารถทำอะไรที่ช่วยเขาได้เนี่ยก็อยากจะช่วยก็เลยคอนเสิร์ตเนี่ยเป็น
ค่ะ
charity ที่แบบว่าหาค่าใช้จ่ายเราไปให้น้อง
เออ ผมสงสัยอยู่อย่างหนึ่ง
อ๋อ
ๆครับ
พอได้ยินว่าดิ้น ออน เดอะ ฟลอร์ พอมันเป็น floor ผมนึกถึงแบบมันตรงกลางแล้วมีคน
ค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
ล้อมรอบอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
แล้วคอนเสิร์ตครั้งนี้มันจะแบบมีอะไรที่มันแบบพิเศษอีก
จริงๆถ้าเราใช้แบบนั้นอ่ะมันก็จะหา location ยากมันจะหา
ค่ะ
เออ
ที่ยากเราก็เลยใช้สถานที่ที่มันดูคลาสสิก ก็คือศาลาเฉลิมกรุง
โอ้โห
ว้าว เฮ้ย contrast มาก
เป็น
เออ
เฉลิมกรุงนี่เป็นโรงหนังโรงแรกของประเทศไทยที่พระบาทสมเด็จรัชกาลที่7ท่านสร้างไว้แล้วก็ท่านมีปณิธานแน่วแน่มากว่าอยากให้โรงละครอันนี้หลังจากเป็นโรงหนังเนี่ยเป็นโรงละครแล้วก็สืบทอดกันยาวๆไป
ครับ ครับ
รักษามันเอาไว้เพราะว่ามันเป็น
โอ้
อืม
สิ่งที่เป็นจุดเริ่มต้นของโรงละคร
ครับ โอ้โหดีมาก
และพี่วิทย์ได้ทำงานกับเฉลิมกรุงมาหลายปีมากน่าจะประมาณ8ปี
ครับ
ค่ะโ
แล้วก็ไ
อืม
ห
ด้เคยจัดครั้งหนึ่งแล้วเมื่อ7ปีที่แล้ว
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ครั้งนี้ก็เลยจัดขึ้นปีที่แล้วอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มาปีที่2
ครับ
อ
อืมนี่ก็ถือืว่าเป็นอีกหนึ่งความพิเศษและแขกรับเชิญพิเศษล่ะครับพี่
ม ใช่ต้องมีไหมพี่
<coughs> ถ้าแขกเป็นระเบิดจิเลนแน่แน่
เฮ้ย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 ไม่มีใครห้ามเลย
อันนั้นขอโรตีสองแผ่นครับผม
ศิลปินรับเชิญจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าเป็น
เออ
เราคิดธีมว่าปีนี้มันครั้งที่แล้วนะปีที่แล้วย้อนไป 70 80 เรื่องของเพลง
ค่ะ
เรื่องของภาพปีนี้ก็เลยขึ้นมาหน่อยเป็น
อืม ครับ
90 ก็เลยมีความสนิทชิดเชื้อกับพี่คนหนึ่งที่เป็นนักร้องยุค 90 ที่เป็นแบบต้องบอกว่าขาแดนยุคนั้นต้องเขาเลย
เฮ้ย
นั่นก็คือ
พี่ทัช ณตะกั่วทุ่ง
โอ้โหลองตาแล้วแป๊บ
โอ้เท้าไฟเท้าไฟ
สุดยอด
<laughs> เออ
เออ
นี่ดีใจมากที่ได้พี่เข้ามาแบบว่าเป็นก็เลยเป็นเกียรติกับพี่เลยนะ
เออ
ค่ะ
ครั้งหนึ่งในชีวิตที่แบบไอดอลเราขึ้นมาร้องเพลงด้วยกันกับเราเต้น
ว้
ครับ
ด้วยกันเนี่ย
าว
สุดยอดและฝ่ายหญิงก็อีกคนหนึ่งก็เป็นไอดอลยุค
เออ ครับ
90 เหมือนกัน
ค่ะ
อยู่ในวงการมาตั้งแต่เด็กเลย
นั่นก็คือ
น้องพิ้งค์กี้ สาวิกา ไชยเดชครับ
โห
นี่คือคุณผู้ชมหลายคนอาจจะคิดว่าเธอเนี่ยคือนักแสดงเป็นนางเอกเป็นอะไรแต่จริงๆแล้วตอนเด็กๆอ่ะน้องเคยออกเทปนะคะ
ร้องเพลงก็เพราะ
ใช
คุณ
เออ่เต้นก็เก่ง
บักบันจี้อ่ะบักบันจี้
บักวันชี่หลายคนไม่ทัน
แล้วคือ ร้องเพลงเก่งมาก
ร้องเพลงเก่ง
และเต้นเก่งด้วยนี่ซ้อมกันมาแล้วแบบงงว่าเฮ้ยนี่เราจะคิดอะไรให้เขานะเพราะเขาเต้นเก่งเขารับได้หมดเลย
ใช่น้องเก่ง อ่า
พี่วิทย์จัดเลยหนูเต็มที่
อืม โอ้โห น่าดูมากเป็นคอนเสิร์ตที่น่าดูแถมไปดูแล้วเนี่ยได้ความสนุกความสุขยังได้ทำบุญ
นี่เออ
ทำบุญ
ได้ทำบุญ
อีกด้วย
ด้วยครับและอย่างหนึ่งมันเป็นไซส์เล็กๆคือ600ที่นั่ง
ด้วยใช่ ค่ะ
ครับ
มันเป็นการเล่นคอนเสิร์ตที่ยากมากเพราะว่าเวลาเล่น Impact เนี่ยมันจะใหญ่
ค่ะ
อืม
แต่เนี้ยมันใกล้คนดูใกล้ๆเลยมันเล่นละครเวทีฮะมันต้อง
ใช่
เขาเห็นรายละเอียดหมดเลยอ่ะ
concentrate กับเรื่อง ถูกต้องมันต้องเก็บรายละเอียดทุกรายละเอียดมากใน
เออ
แล้วพอมันเป็นแบบเนี้ยฟลอร์ผมก็ไม่อยากให้นั่งหรอกนะไอ้600ที่นั่งเนี้ย
การโชว์
ใช่
ก็ยืนขึ้นมาเต้นกับพี่วิทย์ได้
ครึ่งปีที่แล้วนี่ครึ่งหลังลุกกันหมดเลย
เออ
เออ
นี่โอ้ยปีนี้ก็ต้องเป็นอย่างนั้นเช่น
ครับ
ครับ
เดียวกัน
ผม
ผม
คราวนี้ไม่ได้ครึ่งหลังแล้วพี่ลุกตั้งแต่แรกเลย
ทั้งหมดแหละ
สุดยอด
เออ
เออ <laughs> ครับ
อ่ะพี่วิทย์ฝากหน่อยละกันค่ะสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้
ครับผม ดิ้น ออน เดอะ ฟลอร์ ปี 2 นะครับ จัดขึ้นที่ศาลาเฉลิมกรุงนะครับ มีวันอาทิตย์ที่ 9 กันยายนปีนี้นะฮะ ปีนี้รอบบ่าย 2 มีรอบเดียวนะครับ แล้วก็ 600 ที่นั่งบัตร
ครับ
อืม
จองได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา แล้วก็ถ้าใครเดินผ่านดิโอลด์สยามก็แวะมาศาลาเฉลิมกรุงได้มาซื้อบัตรใบละพันเอง
ครับ
ค่ะ
ครับ
ใบละพันนี่ต้องบอกว่าคุณได้ทำบุญด้วย
อืม
ถูกมากแล้วก็ต้องบอกว่าอยากให้มากันเพราะ
ใช่ไม่แพง
ใช่
ว่าจริงผมมาทำงานเบื้องหลังพี่ทำงานเบื้องหลังมาค่อนข้างเยอะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ใจเราก็ไม่รู้ว่าคอนเสิร์ตที่เราจัดเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่ทีนี้
ค่ะ
อืม
ก็เลยปีที่2เนี่ยคิดว่าอยากให้ทุกคน
ครับ
มาดูงานที่ดีแล้วก็ทำบุญกัน
ใช่
ศิลปินเชิญก็เป็นพี่ทัช
ครับ
ณ ตะกั่วทุ่ง
ย้ำหน่อยวันที่
ค่ะ
9 กันยายน
9 กันยายนวันอาทิตย์นะฮะ
วันอาทิตย์ บัตร 1,000 บาททุกที่นั่ง
ค่ะ
ใช่ครับซื้อเลยครับไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาเลยนะครับวันนี้
ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่วิทย์ พชรพลครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ